เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวเดินเข้าป่า มาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะวันนี้มาเก็บเห็ด Matsutake นะคะรอบสอง วันนี้เตรียมตัวพร้อมเลยค่ะ ค่ะทุกคนที่ มาชมวิวกันก่อนคุยไปด้วยชมไปด้วย นี่นะคะป่าเห็ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แค่เห็นคอมเมนต์นะคะที่ เขาถามว่าเก็บเห็ดอยู่ที่ไหน อันนี้ก็อยู่มะคราวนะคะ ไม่ดราม่านะคะทุกคน เรามาเก็บอยู่ที่มะคราว ครั้งที่แล้วที่เก็บเก็บเห็ดผึ้งหวานมีคอมเมนต์ถามแค่ว่า ไปเก็บอยู่ที่ไหนไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกนะคะคือว่าแค่ไม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็เลยไม่ได้ตอบ มันแต่ไม่ได้ตอบเพื่อนๆ พอเข้าไปก็เห็น ด่าหลายคำเลย <laughs> ไม่ต้องดราม่านะคะวันนี้มาเก็บที่มะคราวถ้าใครอยากมาก็มาได้เลยนะคะ ดูนี่ค่ะ นี่ เอ้ย เขาขูดมาทำไมเขาไม่เก็บ เอ้ย ดูนี่ค่ะ นี่ โอ้โห ลองจับดูสิ อู้ไม่มีหนอน ถ้าเราจับแน่นๆแบบนี้มันก็จะไม่มีหนอนนะคะทุกคน ไปต่อไปต่อ ไหนดูสินี่ใช่เปล่า นี่ดูนี่ ออกมาเลย ถ้าออกมาแบบนี้นะคะมันอาจจะเน่า ขูดมาดูสิ อืมเห็ดบานโอ้ยไม่ได้เน่านะคะเนี่ย แต่ว่าเห็ดบานก็เอาไปด้วย นี่ค่ะ ปิด ไหนดูตรงนี้สิ นี่ตรงนี้ นูนๆขึ้นมาดูดูอะไรแตกนิดนึง ไม่รู้อาจจะใช่หรือไม่ใช่ ใช่นะคะเนี่ยนี่ นี่ค่ะ แต่ว่าอาจจะเน่า อือหือ เน่าค่ะดูค่ะ ดูตรงนี้ด้วยค่ะดู อุ๊อุ๊อุ๊นี่ ตรงนี้ด้วย วู้ดอกเนี้ยน่าจะดี ขาวขาวอยู่ โอ้ นี่โอ้โหยาวเลย นี่ค่ะทุกคน ไม่ตัดขานะคะแค่เอาดิน ออกแบบนี้ ปิด ดูตรงนี้นะคะรอยแตก นี่ดูสิ ใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่นะคะเห็น รอยแตกนี่ไง ก็จะอยู่ลึกนิดนึง อุ้ยแน่นจังเลย อืม นี่ค่ะ นี่มีคนขุดใหม่ๆเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็น่าจะอีกดอกหนึ่งนะคะ ดูสิ นี่ อยู่ตรงนี้ นี่ไง โอ้ โอ้นี่ยังเล็กอยู่นะคะทุกคนไหนดูดอกนี้กัน นี่ยังเล็กอยู่นะคะดู อ้าวปิดไว้ก่อน ดูสินี่ใช่ไหม โอ้ yes นึกว่าไม่มี นี่ ดูดอกนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ โอ้ ดูสินี่ใช่ไหมรอยแตก อู้ใช่ใช่ นี่ นี่โอ้สวย นี่ค่ะ อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ โอ้ย ดูตรงนี้ ตรงนี้อีกสองดอกนะคะ ดูนี่ค่ะ ดูรอยแตกนี่ แล้วตรงนี้ก็อีกดอกหนึ่ง นี่อู้หู ดอกนี้บาน ตรงนี้ นี่ โอ้ ปิดตรงนี้ ดูสิ โอ้โห ใหญ่ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ ได้ตั้งสี่ดอกเนี่ยตรงนี้ ดูนี่ค่ะดูรอยแตกแถวนี้ โอ้โห สองดอก ดีใจมากเลย นี่ ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห สวยงาม นี่เลย นี่ นี่ ดีใจ <laughs> ดีใจมากเลย ได้เห็ด อันนี้ใช่ปะ อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เอ้ย
น่าจะใช่
ไหนขุด ขุดดูสิอูหู ตัวเองนั่นแหละขุดเลย
นะ
เออขุดดีๆดูนะ
อันนี้ไม่รู้นะตัวนี้
ดูสิใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ ตัวนี้
ไหน ดูดูรอยแตก
There, somebody pick one right here.
โอ้
นึกว่าจะใหญ่
มันก็ยาวอยู่นั่นน่ะโอ้เห็ดบาน อันนี้ไม่ใช่เหรอ
เอามา
นี่ โอ้โห อ่ะขุดตรงนี้ขุดดอก นี่ ดอกนี่ดูเลยแต่อู้สวย
นี่
เออ อืม โอ้สวยสวยมีอีกมีอีกมีอีกสองดอกนี่นี่หนู ระวังหัก นี่
นี่ก็ใช่เลยโอ้อะไรเลย
โอ้
ตัวนี้ก็อาจจะเล็ก
ไม่เล็กหรอกตอนนั้น นี่ก็ใช่ปะ
โอ้ตัวนี้ไม่น้อย
โอ้
ได้สามดอก
ยังสวยอยู่ สามดอก
นี่นี่นี่
ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
แล้วบอกว่านี่นี่อะไร <laughs>
ก็ให้ตัวเองไง
โอ้อันนี้ก็ใช่นะแต่ว่ามันอยู่ลึกยังเล็กอยู่
มันเป็น
อ่ะปิดนะ อู้ดูตรงนี้ นี่ค่ะรอยแตก นี่ ไหนดูนี่สิ ใช่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่ นี่ล่ะอุ้ย นี่ก็ดอกหนึ่ง
ไม่เก็บเหรอ
อืมได้ละเก็บเองก็ได้ นี่อยู่ตรงนี้
หัวเข่าอีกดอกนึงนะ งั้นหัวเข่านั่นนะ
โอ้
เออ
โอเค เอาตรงนี้ก่อน มองเห็นหรือเปล่าทุกคน นี่ โอ้เห็ดสวยขาวมากเลย นี่ โห ขาวจั๊วะ อันนี้อีกดอกหนึ่ง เห็ด Matsutake นี่ก็จะหายากกว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ เพราะว่าเห็ดนี้จะเล็กกว่า แล้ว รอยแตกของเขาก็จะนิดเดียวต้องดูให้ดี ดูยากดูยาก ต้องไปช้าๆ สองดอกอยู่ตรงนี้เออ นี่นะคะป่าก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นเนินเขานะคะ แล้ว ลูกว่าเจออีก ตรงนั้นเหรอ
ไม่ต้องใช่
ไหนดูสิ ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย ตรงนี้ อู้ใช่ ใช่ สามดอกสองดอก ไม่ค่อยใหญ่แต่ก็เอาพอเอาได้ อืม อืม ถ้าเล็กเกินเราก็ไม่อยากเอา ประมาณนี้ก็ ดูนี่ โอ้ไม่ใหญ่นะเนี่ย ดูดอกนี้ ดอกนี้น่าจะใหญ่นิดนึงเพราะว่ารอยแตกใหญ่กว่า ตรงไหน นั่นเหรอเออนี่ ดอกนี้สวยงาม ตรงนี้ก็จะอีกดอกนึง นี่ ดินมันแน่น ติดกัน ไป ไปติดแล้วไป โอ้โห อันนี้น่าจะใหญ่หรืออาจจะไม่ใช่เห็ด <laughs> Matsutake ใช่ดู โอ้โห น่าจะสองดอก ดูดอกนี้ โอ้ทุกคน ดูนี่ค่ะ สุดยอด ดูค่ะ โอ้สวยงามมากเลย กวาดดินให้หมด โอ้แน่นอยู่นะเนี่ย นี่ โอ้โห ดอกแรกที่ใหญ่ที่สุดของวันนี้ โอ้อันนี้บาน อันนี้เห็ดบาน ปิด โอ้โห ถ้าเป็นแค่ก็ผ่านไปแล้วนะคะเนี่ย ใหญ่ไหม
เล็กไหม
อ่ะ ไม่รู้มันแน่นมากเลย อืมโอเคอยู่นะ Good size big one นี่ นั่นล่ะ
อืม
ฮะ โอ้โห โอ้ย ดูรอย ขึ้นมาใหญ่มาก นี่ โอ้สวยจังเลย น่าจะยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ อือหือ ดู ใหญ่มากเลย นี่ไม่ใช่หรอ ดูนี่สิ อ๋อไม่ใช่ รอยเก่า โอ้นี่ไง อันนี้ตัวนี้ดอกนึง นี่ค่ะ หันมาทางนี้ จะได้ดูง่ายๆโอ้โหรอยแตกใหญ่ๆทุกคน ดู ตรงนี้ก็อาจจะดอกนึงดูสิ นี่ ไม่รู้ใหญ่ป่ะดูกัน โอ้ โอ้ ดูค่ะยังเล็กๆอยู่สามดอก อ่ะปิด อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ใหญ่สุดยอด นี่ใช่ป่ะไม่ใช่ ดู เมื่อกี้แค่นึกว่าไม่ใช่เห็นรอยแตกขึ้นมานึกว่าไม่ใช่ แบบว่ามันแตกเวอร์ ดูนี่ค่ะ โอ้โหใหญ่สุด ดูสินี่ใช่ไหมโอ้ใช่เห็ด <laughs> ลองหาดูสิ อยู่นี่ เอาออกใส่ตะกร้าดูสิ ใหญ่นะเมื่อกี้เจอใหญ่ ไหน นี่ของวันนี้ ดอกนี้ใหญ่ๆเมื่อกี้เห็นมันแตกมันนึกว่าไม่ใช่เห็ดโหเปิดมาดีใจมากเลย <laughs> โอ้ นี่ โอ้หนักนะของพี่ลุก นี่ของแคท ก็โอเคอยู่นะเนี่ย ก็ได้นิดหน่อย
นี่ดอกหนึ่ง
เห็ดมัตสึทาเกะถ้าหากว่าไม่มีหนอนอยู่ข้างในมันจะ มันจะแข็งแน่นมาก เราบีบบีบแรงๆมันก็ไม่แตกนะคะ
นี่
ได้เยอะอยู่ ใครว่าไม่เยอะอ่าแป๊บนึง นี่ ประมาณ ห้าพาว หกพาว โอเคค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ